มาแจงโหตุ๊บวางต่อยนายช่องอิวเมียนอ้ออินหอยนายลุงอาหนะาโอเยแต่แก่ไล่แมงตมีโจไล่หยันเยมาจีนหยันหมายอ้ออ้อหรือพวกดาวเด่มาให้ยูไล่ไล่แมงก็หายบุ๊กแก่ตาโจไล่หยันหรืวพวกมีหมังกาเยี่ยโจตาเป็นหยันในแฟนเป็นโอการจีตอหมังตาเจียวหมังกา อย่างฟันจิ้วนาว้าเบียดเหวปวดนินลบนายห้องป่านี่เองเกาเบยียดแต่ว่าต้มฟันจิ้วดิวจันเหวพริกโหดนะปะละบเลบียดเหวดุบ่เหวพริกโหดนะอย่าบุาายย้ยหมั่นยก่โจ้ยยูไรโอ้กัเด,ดเจ้าตายโอน้าบุ้ยเจาะชงตะมีจอบเจ้นชงเมาสิเงี้ยโลนะ โงนายบุรีอมตุเลา่าไาย,ยการจวงตาหลิวเยี่ยหยันไม่หิี้งเมาวายเจ๋งกันไยวายเจ็งอะโล่ที่ตั้งบุตมีกินหมังกาไมา้ฮะเตเป็นแฟ้มเป็นไฟ นายสิกินหมังกาชงเมอสิงใ้จำมาเป็นนะเนาะน้ำตานอมจะเป็นเนี่ยเป็นช้ำนายชุ่มกุหยาโลนายแน่นินหวาเนี่ยกะช้ำหรอเป็นเนี่ยติป้าฮังเตน้าไม่อันเตนนาแม่กว่างอะ เด anyway, ีงานโลกมาเมาเจนเย่เจ้าแม่ชงจอบเจนชงน้าน้านิโจ้ปุ่นบุญไลดางหลิวแองบุญใหญ่กลายโอ้ก็ห้างบอรอันเจ็ดชงนอเนี่ยกับคู่เตะเย่แม่ห้างนอตายจอบเจน เยแองกินฟันจิ้อันเจนโอหยุ่งฟันจิวน้ยปวดหาน้าป่าบยียดหายเยหนุ่นงปีน้อมก่าวนา้าเยอแองกินฝุ่นตาจอบเจนฝุ่นน้าเยกินตาเหลีวยววิตามินจงม่วนตายเหลวจิตตาตอมินเชา้ชาเช้าปุนินดางตะเหลิวบุจอบเจนป็นเยไล ห่งฝุ่นนายการจ้วงตาโอนายจ้วงตาห่งฝุ่นนายแงายาวนี่ยดบนี่คู่หนายแงเก้าเปียตัวดาวบุหมายจันยอดหนายนี่ยดบนี่คู่หนายโหก็ก็ห้างบุจงตายเนาะนี่คู่หายนี่ดบหายเปิลฝุ่นว่าโหนโหนิวนั่งเป็นยันอีการจวงตาไน and cao dào Y thoi nai y to miền mỏ ta mảng y chung nhung biếu ồ nhung biếu nai y bốm bu miền hiểu gim biếu gim biếu này hay nay ồ Way cho cho nhu bộ hiệu ninh tội ghim biao lâu nhoi nài buộc ghẹo đa lùng nài ninh mạch ninh ghim nye. It's chan mày này nên mai y nhùng mai nài thảo mai nài bảo bố sẽ là hiểu nên cháu nài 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 gim tai này nái ổ อีจันนายอ้เนี่ยตปูงอ้เนียตเจ้าห้างนายโอ้เอี่ยหน่งจ้างป้วนโตหน่งจ้างป้วนตายโจไลหางยันบัวมาชินยานหนายบัวหนุงบัวดาวโตเจ้าโตัว้หนุงแก๊สเว้หนายบัวหนุงเกียโอไอีจันนายอ้เนียตะปูงหนายเยี่ยวหยดใจแก๊สหยดใจ ก็ห่างเต่ามาจินญาณนายหนงเกียโออีจานนายเยเดนายมาจ้างโอหายช้ํากอบัวหล่อตุ้เยเหลวบัวหนงหังนอเจนด่างเมียนมาจินญาณนายโจฮบโจญันหนาโอ ้าเทຖาบ่ยายยิ้มเปียวจั่วอย่างหังนอเหลวบ่จດดชวดตายต่อมีจงโอ้บ่จง o ท่าฝุ่นกิ้มเปียวฟันซກวเกียก้อนหน่ายบ่จงฝุ่นด่างจงเหลียวฟูนหม่วนเมวจวชวดเมงเหวชจงฟันปว อีสันน้าอีเจาะเบียวิีบตาจอบเจนโอเบียวอิบนายจันท้ายเหวปาร้าปาราเนอไนยบื่เย็ดเย่บุ่สมอ่าโอบุ่อเจาะเบียวตอนตาอิบเท้าเจ้าปอ เจ้าปอตมื้อเจ้านี่หนิดดุ้นนี่ดุ้นน้อห้างหนอนายอีผมปูเมียนแถวเจ้าปอมัวตุตาอิ๊บถ่าวเบลตอนห้างหนอก้องหางทจั่อีมาเบลตอนหรือมาเจียงโหนอีอปูนเมียนหมัวงโก้องหหนออบ เย้หังนอดำตายเหียวอยี่ยจ้อวมจอมตายรู้รู้ปุนีเนี่ออ้อเนี่ยมวยชวดเดี่ยวโบเลมเลมเนี่ยบุ้งหายชวดมิงเดี่ยวโจ้อเนี่ยทองตายหนง เท้าฟุ้งจวบฟุ้งดางหรืวบัด๊ามเหยียดโก้ชวดโอบหรืวแองเลียวเหยียดโก้ตายช้าวเท้าบุญเย่หิมเปี้ยวจงตายฮังนอหลรือบวงอันเจนบุญเย่ปาระเดียวอิทมีทองโอบหรืวบุญเย่ เดี ina, Dieu, Pierre, ่ยวอีฟไายม่เจ้าบื่อสุอันเจ้าวะเดียวอีฟนายนินจเรี้วบัเอตุ้านอนโบัเองจัตยอก็ห้างบัวเอตุฮนาโนบ a วดับชดายหันตัวบดับชดาตเรยวบัเจ้อฝุนโตอจิจังบวดับชดไตวว อันเจ่นกว n g o i ังนอลิ้วแจงเน่าสุนหยัานตัว